สวัสดีครับน้องๆสำหรับ lab ที่ สอง ในวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้ สิ่งที่เรียกว่า Class แล้วก็ Object ใน Java จริงๆ Java เนี่ยโดย syntax เนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ มีความใกล้เคียงกับ C พี เอช พี มากๆ เพราะว่า Java นี่ก็เป็นภาษาใหม่ที่ออกแบบมาโดยการอ้างอิง syntax ของภาษา C นะครับ แต่ เหตุผลที่ภาษา Java เป็นภาษาที่ยากเนี่ย เพราะว่า เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่อง Class และ Object ซึ่งมันเป็น เรื่องของนามธรรมนะครับ ปกติ common sense ของคนทั่ว ๆ ไปเนี่ย จะคิดแล้วก็ทำแล้วก็เขียนโปรแกรมเนี่ยลักษณะของ step by step เพราะฉะนั้นเมื่อต้องมาเขียนโปรแกรมในแบบของ class เนี่ย จึงทำให้คนที่ยังไม่มีประสบการณ์เขียนโปรแกรมในลักษณะนี้เนี่ย จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำความเข้าใจแล้วก็ ทำแบบฝึกหัด จึงจะสามารถเข้าใจเรื่อง Class และ Object ได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้นี่เราลองมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา เพื่อเตรียมที่จะ ทดลองเขียน coding เกี่ยวกับเรื่อง Class แล้วก็ Object นะครับ ไปที่ไฟล์ New Project นะครับ เลือก Java Application เราตั้งชื่อโปรเจกต์ในครั้งนี้ว่า lab ศูนย์สองก็แล้วกันนะครับ มี main class ก็ชื่อว่า lab ศูนย์สอง เหมือนกัน กด finish ตัว NetBeans ไอ ดี อี ก็จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า lab ศูนย์สอง ดอท java นะครับ มีเทมเพลตให้เหมือนเดิม ผมก็ลบส่วนที่เป็นคอมเมนต์ออกเพื่อให้มันง่ายในการที่เราจะดู coding ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มเขียนคลาสของเราเนี่ย จริงๆแล้วในการเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย โปรแกรมเมอร์ก็มีบทบาทอยู่หลายบทบาท บางครั้ง เราเขียนคลาสขึ้นมาใช้เอง บางครั้งเขียนคลาสขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นนำไปใช้ แล้วก็บางครั้งเราอาจจะใช้คลาสที่คนอื่นเป็นคนเขียนนะครับ เพราะนั้นก่อนที่เราจะมาเขียนคลาสใช้เองเนี่ย สิ่งที่ง่ายที่สุด ก็คือทดลองใช้คลาสที่คนอื่นเขียน ในที่นี้ก็คือเป็นคลาสที่ มาพร้อมกับ Java อยู่แล้วครับ นี้ผมจะทดลอง ก่อนที่เราจะเริ่มใช้คลาสเนี่ย เรามาพูดถึงตัวแปรธรรมดาก่อน สมมติว่าใน Java โปรแกรมในโดยโดย syntax ของภาษา Java เนี่ย เราอยากจะมีตัวแปรที่เป็นประเภท integer เนี่ย เราก็กำหนดตัวแปรประกาศตัวแปรโดยการ ใส่ type ข้างหน้านะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปร สมมติว่าชื่อ int var ก็แล้วกัน นะครับ ถ้าเป็นตัวแปรประเภท float ก็ใส่ type ด้านหน้า แล้วก็ตั้งชื่อด้านหลัง ชื่อตรงนี้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ อาจจะเป็น xxx ก็ได้ นะครับ ทีนี้ผมทดลองเขียนโปรแกรมโดยการที่เราลองใส่ค่าให้กับ int var นะครับ เมื่อเราประกาศแล้วเราก็สามารถใช้ได้เลย กำหนดให้มันมีค่าเท่ากับ สิบ แล้วก็ทดลอง อแสดง output ของสิ่งที่ int var เก็บอยู่เนี่ย ออกสู่ หน้าจอคอนโซลนะครับ กด Ctrl S เพื่อ save แล้วก็ทดลองรันโปรแกรมดู ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ เหมือนกับในรูปเนี่ย แสดงเลข สิบ ซึ่งเป็นค่าที่ int var เก็บอยู่เนี่ย ผมเกริ่นนิดนึงว่าตัวแปรพื้นฐานใน Java เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอักษร หรือว่า yes or no true false เนี่ย มันเป็นตัวแปรที่เราเรียกว่า primitive type นะครับ การใช้งานตัวแปร primitive type เนี่ย ตอนแรกเราต้องประกาศก่อนว่า เราจะให้ตัวแปรนั้นเป็นประเภทอะไร แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าอะไร หลังจากนั้นเราสามารถใช้งานมันได้เลยครับ ทีนี้ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวแปรที่เป็นเป็นคลาสกันบ้างครับ ผมจะขอยกตัวอย่าง JFrame นะครับ เพราะนั้นเราทำเหมือนกับ primitive type ทุกอย่างเลย เรามีประเภทของคลาสที่เราจะใช้ก็คือ JFrame แล้วเราก็ตั้งชื่อ ให้มัน สมมติว่าชื่อ เจ เอฟ ก็แล้วกัน นี้เราสังเกตดูว่า เอ๊ะทำไมมันยังมีตัวแดงที่หน้า JFrame ในที่นี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวโปรแกรมใหม่ที่เราเขียนขึ้นมาชื่อว่า lab ศูนย์สองเนี่ย มันยังไม่ทราบว่าเราจะไปใช้ class JFrame ตัว JFrame นี่อยู่ตรงไหนครับ ผมทดลองไปกด search ใน NetBeans ไอ ดี อี ดูนะครับ ตัว NetBeans ไอ ดี อี เนี่ยก็จะเปิด source code ของ jframe dot java คือตอนนี้เรายังไม่ต้องเข้าใจอะไร ก็คือให้ดูผ่านๆว่า อ๋อ นี่คือ source code ของ ตัว JFrame นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่ามันมีบรรทัดที่สำคัญอยู่ด้านบน เขียนว่า package เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้งาน ตัว class JFrame เนี่ย เราจะต้องมีการบอก ให้ตัว compiler เนี่ยมันมันทราบว่า ตัว JFrame นี่อยู่ที่ไหนก็คือในการอ้างอิง package ใน Java เนี่ยการอ้างอิง package เราจะใช้คำสั่ง import javax ลอกตามนี้เลย มันอยู่ในแพ็กเกจชื่อว่า javax dot swing เราก็ใส่ dot star ไว้ เพื่อเป็นการบอกว่าเราจะ import class ทุก class เนี่ยจะอ้างอิง class ทุก class ที่อยู่ในแพ็กเกจ javax dot swing ทำไมเราจึงต้องมีแพ็กเกจ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนคลาสขึ้นมาหรือเขียนโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยพอมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้น เราอาจจะมีการตั้งชื่อคลาสซ้ำกันก็ได้ หรือต้องการจะจัดหมวดหมู่ให้คลาสของเราเพื่อให้มันแยกประเภทว่ามันเป็นคลาสเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการจัดให้อยู่ในรูปของแพ็กเกจที่เราจะสังเกตเห็นว่า ตัวเส้นสีแดงๆ ซึ่งเตือนว่ามันมี error เกิดขึ้นเวลา compile เนี่ยมันหายไปแล้ว ทีนี้เราจะใช้ class JFrame อย่างไรเนี่ย ตอนนี้เรามีตัวแปรชื่อว่า jf นะครับ เพราะเราเพิ่งประกาศให้ jf เนี่ยมันเป็นประเภทของ JFrame เมื่อเรากดจุดเนี่ย มันเป็นการเรียกขึ้นมาดูว่าตัว class JFrame เนี่ยมันมีอะไรให้เราใช้งานบ้าง ตอนนี้ผมรู้อยู่แล้วผมจะใช้งานอะไร ผมก็เรียกใช้คำสั่ง set visible true คือ JFrame เนี่ยมันเป็นคลาสที่ทำให้มันเกิดหน้าต่าง Windows ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่าง Windows เปล่าๆที่ไม่มีอะไรเลย นี้เราเรียกใช้งาน set visible เนี่ยมันยังมีตัวแดงอยู่ ถามว่าทำไม ความแตกต่างระหว่างตัวแปรที่เป็น primitive type กับ class เนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นตัวแปร primitive type เนี่ยเราประกาศปั๊บเราใช้งานได้ทันทีนะ แต่ถ้าเป็นตัวแปรที่เป็นประเภท class เนี่ย ลำพังแค่ประกาศอย่างเดียวใช้งานไม่ได้ เราจะต้องมีการสร้างมันขึ้นมาก่อน คือในภาษาบ้านๆเราเรียกว่าสร้าง นะครับ การสร้างมันก็คือการพิมพ์คำสั่งหลังจากที่ประกาศว่า JFrame ชื่อว่าอะไรก็คือ jf เท่ากับ new JFrame ลองรันดูก่อนนะครับ ใช้ได้ละ การใช้ได้ก็คือมีหน้าต่างเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งอัน ตอนนี้เรายังไม่สนใจเราปิดก่อน นี้ก็แสดงให้เห็นว่าการสร้าง class เนี่ย ขึ้นมาใช้งานเนี่ยแล้วก็สำเร็จผลเพราะว่าสามารถที่จะแสดงหน้าต่าง Windows ตามที่เราต้องการได้นะครับ นี่ผมลองเปลี่ยนใหม่เขียนอีกแบบนึง เป็นประกาศ class JFrame โดยใช้ชื่อตัวแปรว่า jf เนี่ย ผมเขียนว่า jf เท่ากับ new JFrame save ทดลองรันดู ใช้ได้เหมือนกัน เพราะมีหน้าต่างเกิดขึ้นกดปิด ฉะนั้นในการเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ใช้งานคลาสเนี่ย เราก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ว่า ถ้ามันเป็น primitive type เนี่ยเราประกาศขึ้นมาปั๊บเราสามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้ามันเป็นคลาสเนี่ย เราประกาศใช้เนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับเราตั้งชื่อตัวแปรเฉยว่าเราต่อไปนี้นะเราจะมีตัวแปรชื่อว่า jf เนี่ยซึ่งเป็นประเภทของ class JFrame แต่ถ้าปราศจากการสร้าง หรือบางครั้งภาษาอังกฤษเรียกว่า construct หรือว่าศัพท์เทคนิคเลยตรงๆเขาเรียกเขาใช้คำว่า instantiate ตัว ตัวคลาสที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีตัวตน จนกว่าเราจะมีการ instantiate เกิดขึ้นก็คือบรรทัดนี้ เมื่อ instantiate เกิดขึ้นเนี่ย ในเบื้องหลังใน background เนี่ยมันก็จะมีการไปจอง memory เพื่อที่จะเก็บสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเป็นประเภทของ class JFrame แล้วก็ มีการ reference เป็นการชี้ไปที่หน่วยความจำซึ่งมันได้สร้างขึ้นมา เพราะนั้นสิ่งที่ เจ เอฟ เก็บเนี่ยจริงๆมันเก็บตัวชี้ไปยัง memory ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นประเภท JFrame นะครับตรงนี้อาจจะไม่ต้องอาจจะแค่ฟังผ่านๆไม่ต้องไม่ต้องสนใจมากครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น primitive type เนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่า variable ก็คือว่าตัวแปร แต่ถ้ามันเป็น class จริงๆ สิ่งที่ชื่อที่ถูกต้องที่เรียก เจ เอฟ เนี่ยเราต้องเรียกว่า instance ครับก็คือตัวแปรของ primitive type เราเรียก variable แต่ตัวแปรของ class เราเรียก instance เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ในในใน lab ของเราเนี่ยเรารู้จัก instance แล้ว instance ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสร้าง class ขึ้นมา มาเก็บไว้เป็นตัวแปร เราใช้ว่าตัวแปรแล้วกันภาษาไทย แต่เราเรียกว่า instance เราไม่เรียก variable ครับเมื่อเราสร้างมันเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ จะใช้งานอะไรก็ได้ ที่ส่วนนี้มีความสามารถให้เราใช้งานได้ นี่ผมจะทดลองรันโปรแกรมนี้ครั้งหนึ่ง นี่เรามาเราเรียนเรื่องคลาสเนี่ยเราเรียนให้ยากไปทำไม ถ้ามันไม่มีข้อดี เพราะนั้นจริง ๆ แม้แม้สิ่งนี้จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆเนี่ย ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่เรา coding แค่สามบรรทัดเท่านั้นเอง ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างจากการ coding สามบรรทัดเนี่ย แม้จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆเนี่ย แต่การที่เราขยายย่อขยายมันได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่สิ่งที่ที่มันมันต้องทำได้ แต่มันเป็นเพราะคนที่สร้างคลาส JFrame นี้ขึ้นมาเนี่ย coding ความสามารถให้มันให้สามารถทำได้ ให้มันสามารถย่อขยายได้ ให้มันสามารถย่อไปเก็บไว้นะครับ ให้มันสามารถขยายเต็มจอ ให้มันสามารถปิดได้ ซึ่งความสามารถตรงนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นสิ่งที่โปรแกรมเมอร์ที่สร้างคลาสตัวนี้ขึ้นมา คลาส JFrame ขึ้นมาเขาใส่ความสามารถให้มันเข้าไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของว่าทำไมคลาส JFrame คลาสเดียวเนี่ยมีความยาวตั้งเป็นเกือบพันบรรทัดเนี่ย เพราะว่าคลาสการการเรียนรู้เรื่อง Object เนี่ย การเรียนรู้เรื่อง OOP เนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ มันมีสิ่งที่ให้เราสามารถใช้งานได้ หรือเอาไปต่อเติมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอพูดไว้แค่นี้ก่อนว่า OOP เนี่ยมันมีข้อดีทำไมมันทำไมมันถึงยากเพราะมันมีข้อดีมากมาย